สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยคภาษาจีนอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน ประโยคที่ 21 ถึง 40 กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ我饿了我饿了我饿了ฉันหิวแล้ว我想睡觉我想睡觉我想睡觉ฉันอยากนอน你会说英语吗？你会说英语吗？你会说英语吗？คุณพูดภาษาอังกฤษได้ไหม我有一点忙我有一点忙我有一点忙ฉันค่อนข้างยุ่งนิดหน่อย请慢一点请慢一点请慢一点กรุณาช้าลงหน่อย他很可爱他很可爱他很可爱เขาน่ารักมาก我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果我喜欢吃苹果ฉันชอบกินแอปเปิ้ล你能帮我吗？你能帮我吗？你能帮我吗？คุณช่วยฉันได้ไหม我累了我累了我累了ฉันเหนื่อยแล้ว今天是星期几？今天是星期几？今天是星期几？วันนี้เป็นวันอะไร别担心别担心别担心ไม่ต้องกังวล小心一点小心一点小心一点ระวังหน่อย我想休息一下我想休息一下我想休息一下ฉันอยากพักสักหน่อย 这里可以拍照吗？这里可以拍照吗？这里可以拍照吗？ที่นี่ถ่ายรูปได้ไหม请给我看菜单。请给我看菜单。请给我看菜单。ขอเมนูให้ฉันดูหน่อย我不懂。我不懂。我不懂。ฉันไม่เข้าใจ请再说一遍。请再说一遍。请再说一遍。กรุณาพูดอีกครั้ง你忙什么呢？你忙什么呢？你忙什么呢？คุณกำลังยุ่งอะไรอยู่我想要这个。我想要这个。我想要这个。ฉันอยากได้อันนี้今天是几号？今天是几号？今天是几号？วันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างคะ 20 ประโยคผ่านไป เพื่อนๆอย่าลืมไปฝึกกันนะคะ ฝึกกันวันละนิด พิชิตความสำเร็จเด้อ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆ แอดขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Wow.